สวัสดีครับ สวัสดีครับทองสวรรค์คำเอี่ยมนะครับ ชมรมแท็กซี่สะพานบุญกทมครับผม ช่องยูทูบเบอร์ครับ ขอสวัสดี เพื่อนๆอันเป็นสุดที่รักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางนะครับ story ครับ ทาง Facebook ด้วยนะครับ ทางเพจนะครับ ทางกลุ่มด้วยนะครับผมนะครับ ทองสวรรค์คำเอี่ยมขณะนี้ถึงบ้านเปาะแล้วครับ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของทองสวรรค์คำเอี่ยมเองนะครับ มีอะไรแปลกๆที่จะให้ท่านดูนะครับ โอเคครับ ขอเว่าเป็นภาษาภาคอีสานเนาะนะครับเพื่อนๆนะครับ มื้อนี้จะมีการสาธิตนะครับ การทำบาวนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ถูกใจกด Subscribe ด้วยนะครับผม ช่วยงานบุญ เกื้อกูลสังคม ชมรมแท็กซี่สะพานบุญกทม ทองสวรรค์คำเอี่ยม ขอบคุณและสวัสดีครับ
ใช่ละ ว่าไอ้สวรรค์เอี่ยมนะครับ อันนี้ให้
อนุรักษ์นะครับ
อนุรักษ์
วัฒนธรรม
อีสาน อีสาน
เขาเรียกว่าอนุรักษ์มรดกภูมิปัญญาของชาวอีสาน คือบ่าวนี่แหละ
กำลังขึ้นนะขึ้นแล้ว
ครับฝีมือสองคน
ต่อมาเลย เอา นั่นหางออกแล้ว หางออกแล้วครับ นั่นใส่เอวให้แล้ว
กันเหรอ
ก็ดีวันนี้เออเป็นจังไดน้องฝีมือทำนี่ล่ะ
นี่ก็ลงบนเลยมันต้องต่อยที่มีโอกาสลงพื้น เสียงกินเขามีอยู่
โอ้ยว่าผมเลยว่าคันไหนผมไม่ลง เราอยู่บ้านนี่บ่